โอ้ หิวแล้วครับ โอ้ อ้าปากหวอเลย หิว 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 ครับ ครับ ดู อ้าปากอย่างกว้างเลย หิวแฮง หิวแฮงครับ
สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาเบิ่งนกไอ้กรงหัวจุกครับ นกปรอด นี่ครับ มันฟักไข่อยู่ตรงนี้ พุ้นครับแม่มัน อยู่เทิงสายไฟพุ้นครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับ นี่ครับ นอนอยู่ นี่ครับ ขนก็เริ่มหลายแล้วครับ หลายกว่าเก่าแล้ว นอน อันนี้ช่วงเช้าเด้อครับ พุ้นแม่มัน เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ น่าสิอีกบ่กี่มื้อก็น่าสิบิดได้นะครับ
เบิ่งแม่มันครับ มื้อนี้ฝนตกครับ แม่คาบเหยื่อมาให้ลูกละ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีกครับ ครับ โอ้ หิวแล้วครับ โอ้ อ้าปากหวอเลย หิว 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 ครับ ครับ ดู อ้าปากอย่างกว้างเลย หิวแฮง หิวแฮงครับ คุณแม่มันครับ ปากยังคาบไอ้ น่าจะเป็นตั๊กแตนครับ นะครับ ปากคาบตั๊กแตนอยู่ รอลงมาให้ลูกกิน เดี๋ยวปล่อยให้มันมาให้อาหารลูกมันครับ พุ้นครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ ซูมบ่ได้ เดี๋ยวปล่อยให้มันให้อาหารลูกมันก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเบิ่งใหม่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ขนรกแฮงแล้วครับ ปีกนี่ครับ ปีกออกแล้ว เดี๋ยวปล่อยให้มันมาให้อาหารลูกมันครับ
เดี๋ยวพามาเบิ่งนกอีกครับ พุ้นแม่มัน เกาะอยู่เทิงสายไฟพุ้นครับ ครับ แม่มัน มันมาเฝ้าลูกมัน ครับ โอ้ มื้อนี้ขนหลายครับ ขนเต็มเลย นอนอยู่ครับ ขนเริ่มออก เห็นชัดแล้วครับ นอน อันนี้ช่วงเช้าเด้อครับ ตอนเช้า เมื่อคืนนี้ฝนตก เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ อีกบ่กี่มื้อน่าสิบินได้ล่ะ